สวัสดีค่ะ พบกับการทำนายดวงนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนาย แบบ timeless นะคะ ซึ่งคุณสามารถที่จะรับชมคลิปนี้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ และในคลิปนี้นะคะ topic หรือว่าหัวข้อในการทำนาย ก็คือหัวข้อที่มีชื่อว่าอะไรที่ทำให้คุณอยู่เหนือคู่แข่งของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในการทำนายนะคะจะเป็นการเปิดไพ่แบบตัวตนของคุณเลยนะ จะไม่ได้ย้อน background หรือว่า อะไรมากมายนะคะ แต่จะเน้นว่าตัวตนของคุณนั้นเป็นยังไงณปัจจุบันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่ม รับฟังคำทำนายกันเลยนะคะ โอเค เรามาทำนาย ความเป็นตัวตนของชาวลัคนาราศีพิจิกกันเลยนะคะว่าเหตุใดที่ทำให้คุณอยู่เหนือคู่แข่งนะคะ เรามาดูตัวตนของคุณกันเลยนะคะมาดูใบแรก ว้าว <laughs> ไพ่ The Devil มาเป็นใบแรกนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคุณมีความเป็นปีศาจในตัวเอง คำว่าปีศาจ ในที่นี้นะคะ หมายถึงว่า คุณมีความ เขาเรียกว่ามีมุมที่หลายคนมองไม่เห็น ตัวคุณเองก็อาจจะไม่เคยรู้ว่าตัวคุณนั้นสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะหมายถึงแบบเวลาที่คุณร้ายหรือว่าอะไรที่เป็นความรู้สึกภายในใจของคุณที่เป็นจิตใต้สำนึกของคุณเวลาที่คุณอยากได้อะไรอยากทำอะไร นะคะ คุณจะมีมุมที่เป็นที่น่ากลัวเป็นปีศาจมีความแบบ น่ากลัวอยู่ในตัวเองสูงมากๆนะคะ มีแรงบันดาลใจ ที่รุนแรงนะคะ มีความรู้สึกที่รุนแรง มีความ เขาเรียกอะไรอะเหมือนแบบขั้นสุด นะคะ อยากได้อะไรอยากทำอะไรถ้าสิ่งนั้นมันมากระทบความรู้สึกของคุณมากๆเนี่ย คุณสามารถที่จะเป็นปีศาจได้ นะคะ แต่ถ้าคุณ ไม่มีอะไรมากระทบให้คุณรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจ คุณก็จะเป็นนางฟ้า นะ แล้วต่อไปนะคะ คุณเป็นคนที่เฉยๆนิ่งๆนะ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบที่จะไป action อะไรมากมาย เป็นคนที่เก็บความรู้สึก เก็บอาการมากกว่าที่จะไปแบบแสดงตัวตนอะไรออกมากมายนั่นเอง นะคะ คุณจะเป็นคนที่อยู่ในจุดของคุณอยู่ในที่ของคุณนะ เว้นเสียแต่ว่าจะมีอะไรมากระทบจิตใจมากระทบในเรื่องของความรู้สึกของคุณอย่างที่บอกไปนะคะไพ่ The Devil นะคะคุณก็จะไม่ยุ่งกับใคร คุณชอบอยู่กับ คนที่ทำให้คุณรู้สึกดี คุณ เรียกว่าอะไรอ่ะคุณชอบอยู่กับ คนเก่าๆเพื่อนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสังคมเดิมๆอะไรเก่าๆของคุณคุณจะไม่ค่อยเปิดตัวเองกับคนใหม่หรือว่าสังคมใหม่เรื่องอะไรใหม่ๆหรือว่าถ้าเปิดก็คือเปิดยากมากๆด้วยความที่คุณเป็นคนที่ ชอบอะไรที่มันแน่นอนนะคะชอบอะไรที่มันไม่ได้ตื่นเต้นหวือหวา อยู่ในจุดของตัวเองไม่ชอบที่จะไป เรียนรู้หรือว่าทดลองอะไรใหม่ๆ ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคน ไม่ชอบเรียนรู้นะ คุณนะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เป็นคนที่ฉลาดแต่คุณจะนิ่งมากกว่า นะคะอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าโอเคอยู่ในจุดที่ปลอดภัย คุณก็ชอบที่จะอยู่ในโซนในบริเวณในขอบเขตของคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่แล้วสบายใจ หรืออีกแนวหนึ่งนะคุณก็เป็นคนหัวเก่าด้วยนะคะเป็นคนที่หัวโบราณด้วย นะ จริงๆคุณก็มีเพื่อนนะ <laughs> ไม่ได้บอกว่า คุณไม่มีเพื่อนนะคุณก็มีเพื่อนเพียงแต่เพื่อนของคุณอาจจะเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานอะไรแบบนี้นะคะเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานคบกันมานานชนิดที่เรียกว่ารู้ใจ นะแล้วนอกจากนั้นนะคะการที่คุณเก็บเนื้อเก็บตัวเนี่ยคุณก็เป็นแต่ก็แปลกนะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณไม่คนเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ มีทางเลือกในชีวิตเยอะ นะคุณเขาเรียกว่าคุณไม่ชอบอยู่กับอะไรที่มันควบคุมไม่ได้ คุณต้องการที่จะเป็นผู้ควบคุม เพราะคุณเป็นคนที่ฉลาดมากๆเลยนะเพราะว่าไพ่ The Magician ขึ้นในพื้นดวงชะตาชาวราศีพิจิกคุณเป็นคนที่ฉลาดมากๆเป็นคนที่ฉลาดเป็นกฎเป็นคนที่ฉลาดชนิดที่เรียกว่า หาตัวจับยาก นะคะคุณชอบเจรจาชอบการประนีประนอมด้วยการ เขาเรียกว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นคุณจะใช้การประนีประนอมการเจรจาเพื่อยุติซึ่งปัญหาเหล่านั้น คุณจะไม่นิยมใช้ความรุนแรง แล้วคุณก็ยังเป็นพวกชอบขี้เบื่อด้วยนะเป็นคนที่ขี้เบื่ออะไรง่ายมาก นะคะสมมติว่า อย่าง คุณทำอะไรอยู่บางอย่างหรือว่าทำงานอะไรแบบนี้นะคะคุณทำไปแล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่า เฮ้ยเรารู้สึกหมด passion หมดความท้าทายอะไรตรงนั้นแล้วอะ คุณจะหลังหันคุณจะหันหลังให้แบบดื้อๆเลยนะ ต่อให้สิ่งนั้นมันดีอยู่แล้วมันเขามีอะไรมาเสนอมีเอา เขาเรียกว่ามีข้อเสนออะไรดีๆให้กับคุณคุณก็ไม่ได้แยแสเลยนะ คุณจะพร้อมที่จะหันหลังให้ถ้าคุณรู้สึกว่า ตรงนี้มันหมดซึ่งความ น่าสนใจหมดซึ่งความท้าทายกับคุณแล้วอะคุณรู้หมดละ คุณพร้อมที่จะหันหลังให้แล้วก็ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะนี่คือ จุดเด่นของชาวราศีพิจิกนะคะที่ทำให้คุณอยู่เหนือคู่แข่งก็คือความนิ่ง ความ เขาเรียกว่าความฉลาดการรู้จักใช้มันสมอง นะแล้วก็เป็นคนที่ชอบควบคุมอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมไม่ได้คุณจะไม่เข้าไปยุ่งไปเกี่ยวตรงนั้นเลย อะไรที่มันอยู่เหนือการควบคุมของคุณเนี่ยคุณจะเอาตัวออกมา นะคะถือว่า เป็นการฉลาดนะที่เรารู้ว่าอะไรที่เราควบคุมไม่ได้แล้วเราถอยตัวเองออกมาดีกว่าเราไปอยู่ในวงโคจรของอะไรที่มันวุ่นวายเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เผลอๆเราเองอาจจะโดนกระแสเหล่านั้นเนี่ยพัดพาให้เราหลงทิศหลงทางหรือว่าพัดพาให้เรา เสียเซลล์เสียความเป็นตัวเองไปด้วยก็ได้ นะคะนี่คือ บุคลิกลักษณะตัวตนของชาวลัคนาราศีพิจิก นะคะเดี๋ยวมาดูคำแนะนำนิดหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าในการทำนาย มีพูดตะกุกตะกักบ้างพูดผิดบ้างสะดุดบ้างก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเนาะ เป็นธรรมชาติของ ผู้ทำนายเองนะคะ มาดูคำทำนายนะคะ คุณมีอะไรใหม่ๆคุณมีความน่าท้าทายความตื่นเต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันตื่นเต้นเร้าใจชอบความท้าทายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณจะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเองด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพใจเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะใช้ชีวิตแบบสุดโต่งใช้ร่างกายแบบสุดโต่งบางครั้งร่างกายของเราเขารับใช้เรามานานก็อาจจะมีการเสื่อมสภาพไปตามวันเวลาจากการใช้งานนะฉะนั้นเราต้อง healing หรือว่าการดูแลทำนุบำรุงร่างกายของเรา นะคะการ บางครั้งนะการที่เราใช้ชีวิตแบบสุดโต่งจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เราเกิดความเครียดได้ง่ายเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ใช้ชีวิตในแบบที่สนุกสนานบ้างไปปาร์ตี้กับเพื่อนบ้างนะคะเพื่อผ่อนคลายในเรื่องของอารมณ์ที่มันตึงเครียดหรือว่า ร่างกายที่อาจจะดู เขาเรียกอะไรร่างกายที่อาจจะดูเหนื่อยดูล้าจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะรวมไปถึง การให้อภัยนะเพราะคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอยู่กับความทรงจำเก่าๆนะบางครั้งอะไรที่มันไม่ดีหรือความรู้สึกที่มันไม่ดีเนี่ยอยากให้คุณพยายามที่จะเคลียร์ออกไปแล้วให้อภัย นะคะให้เขาเรียกว่าเป็นการให้อะไรที่มันเป็นของขวัญกับ ตัวเราเองเพราะการให้อันดับแรกคือใจเราจะเบาก่อนนะคะใจเราจะมีพลังก่อน นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราให้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกมีพลังบวกในตัวเองมากขึ้น นะคะแต่ต้องให้ในแบบที่เราไม่เดือดร้อนรวมไปถึงอะไรที่มันเป็นอดีตอะไรที่มันเคยเป็นพลังงานลบอยากให้คุณละทิ้งไปเสียนะคะอยู่กับปัจจุบันจะดีที่สุดนะคะเพราะว่า บางอย่างบางเรื่องบางสถานการณ์ ที่มันอยู่ในความทรงจำของคุณมันอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะจริงอยู่ คุณมีสิทธิ์ที่จะจำมันเป็นบทเรียนแต่ก็ไม่ควรที่จะนำมันมาเป็นเรื่องราวที่จะคอยบั่นทอนจิตใจของคุณเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอายุเราสั้นนะคะอยู่กับ สิ่งที่มันทำให้เรามีความสุขดีกว่า คิดในสิ่งที่มันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นดีกว่า อะไรที่คิดแล้ว นะคะ มันทำให้เรารู้สึกเสียพลังงานหรือว่า หมดไฟเนี่ยให้ตัดทิ้งไปเสีย นะคะ อันนี้คือคำทำนายของชาวลัคนาราศีพิจิก นะคะ แล้วก็คำทำนายก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับดูรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง แห่งนี้เอาไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ